สถิติไฟไหม้ในช่วง 3-4 ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานครปรากฏว่าปีหนึ่งนั้นมีไฟไหม้ 500 ถึง 600 ราย ในจำนวนนี้มีกรณีเกิดจากก๊าซรั่วแล้วก็ก๊าซระเบิดพิสูจน์ได้เป็นข้อเท็จจริงถึง 4-5 ราย แล้วมีอีกจำนวนมากครับที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเพราะแก๊สระเบิดหรือไม่ และเมื่อเร็วๆนี้การขนส่งแก๊สเกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็มีปัญหาทำให้ไฟลุกไหม้ ผู้คนเลยตั้งข้อสงสัยว่าถังแก๊สนั้นปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ที่เกิดที่อำนาจเจริญนั้นเกิดเนื่องจากว่ารถขนส่งถังก๊าซหุงต้ม
ครับ
จากโรงบรรจุ เพื่อที่จะไปส่งยังร้านจำหน่าย ขณะที่ขับรถไป ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้า รถก็เลยเสียหลักนะฮะก็เลยล้มคว่ำ นะฮะเทกระจาด ถังก๊าซเนื่องจากว่าในด้านมาตรฐานนั้น เราได้เขียนข้างถังว่าห้ามกลิ้งห้ามกระแทก ถ้ากระแทกที่รุนแรงนะฮะเกินกว่าสามัญที่ทำการโดยปกติเนี่ย มันก็เกิด อันตรายอาจจะมีการแตก อาจจะมีวาล์วหักนะครับก็มีแก๊สที่รั่วไหลออกมา
โอ้
พอแก๊สรั่วไหลออกมารถที่คว่ำอยู่ก็กำลังเครื่องก็ยังไม่ดับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ติดไฟ
เลยไฟได้ลุก
ไฟก็เลยลุกครับพอลุกขึ้นมาถังแก๊สใบอื่นนะครับที่อยู่ข้างในอยู่วางอยู่ในบริเวณนั้นโด
ความร้อน
นความร้อนก็จะเกิดการขยายตัวและแก๊สพุ่งออกมา
เลยระเบิดไปด้วย
ก็เกิดระเบิดติดตามกันมา
โอ้โห
เรื่อยๆนะครับ
ครับ แสดงว่าถังแก๊สเนี่ยเขาไม่ให้กลิ้งไม่ให้นอนแล้วก็ไม่ให้เขย่าไม่ให้กระแทกกระทั้น
เขาไม่ให้กระแทก โดยเป็น เหนือจากปกตินะครับ
เนื้อกับปกติแต่ผมเห็นเวลาเขาส่งแก๊สบางทีเนี่ยเขากลิ้งมาเลยโครมโครมมานะครับใส่มอเตอร์ไซค์วิ่งกันหน้าดูเนี่ยอันนั้นน่ากลัวเหมือนกันป่ะ
ครับ คือ มันเรายังถือว่าเป็นปกติอยู่ครับ
ยังเป็นปกติแต่ถ้ากระแทกกระทั้นมากกว่านั้นนี่
ครับ ครับอย่างที่ตกมาจากรถโดยความเร็วสูงอย่างนี้นะครับมันก็เหลือวิสัยครับ
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถังแก๊สแต่ละใบจะมีตัวป้องกันวาล์วแก๊สเขาเรียกโกร่งกำบังลิ้นนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งอยู่ข้างบน ถ้าในลักษณะที่โกร่งแข็งแรง เวลากระแทกถูกแล้วเนี่ยจะไม่โดนวาล์วเพราะฉะนั้นถ้าตราบเท่าที่วาล์วไม่หักนะครับแล้วถังทั่วไปอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการ ไหลออกมาของแก๊สก็จะมีน้อยนะครับคือระบบ safety หรือระบบการป้องกันเนี่ยมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วยก
วาล์วนี่คือตรงไหนที่บอกว่าโกรงหรือวาล์วเนี่ยที่ตรงหัวจุกที่มันออกมาใช่ไหมครับ
วาล์วคือ ใช่ครับตรงนั้นเป็นวาล์วครับ
อ๋อครับ
แล้วตัวขอบรอบๆอันนี้เป็นโกร่งกำบังไว้ในครับ
ขอบรอบนี่คืออย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือขอบรอบ
ครับ
ครับผม
บางคนก็เรียกว่าหูถังครับ
ครับ
อ๋อนี่หูถังอันนี้ตัวกำบังไม่ให้ถูกไอ้วาล์วนี่
เป็นตัวกำบัง ครับผม
ไอ้วาล์วนี่คือตัวข้างในตรงนี้นะครับเอาละครับครับ
ครับ ทีนี้
ปกติเนี่ยค่อนข้างจะออกแบบไว้ดี
ครับ
ครับ
ยกเว้นในกรณีที่มีการกระแทกกันอย่างรุนแรงทำให้โกร่งเสียหายและกระทบถึงวาล์วทำให้เกิดการหักขึ้นมานะครับ
ครับ
แก๊สจากข้างในก็จะไหลออกมาข้างนอกแล้วถ้ามีประกายไฟเพียงเล็กน้อย การขยายตัวของแก๊สนี่นะครับการขยายตัวคือ250เท่า
250เท่าหมายความว่า15ถัง15กิโลเนี่ย
ครับแก๊ส ครับ
พอมันออกมาเนี่ยมันจะขยายตัว250เท่า
ความเสียหายของถังแก๊ส15กิโลนะรัศมีของมันคือประมาณเทียบเท่าตึกอาคารพาณิชย์40คูหา ครับ
หมายความว่าถ้ามันระเบิดเนี่ยมันจะทำลาย40คูหาอย่างนั้นหรือเปล่า
รัศมีที่จะทำให้เกิดไฟครับ
รัศมีที่ไปถึง40 คูหาโอ้เพราะ1 ถังนะครับ
โดยประมาณครับ ครับ
โอ้โหไม่น้อยเหมือนกันนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นจึงต้องออกแบบและระมัดระวังให้ดีตรงนี้
ครับ